สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองและสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะ พบพ่อกับสอง พ่อ น้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มา บ้านสีเขียวแล้วพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ไป ซอย บ่าวดาวเมี่ยน เครื่องเมี่ยนของเนาะเก็บกวาดส่งโต๊ะส่งตัง ส่งถังน้ำถังในพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็มา บ้านสีเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย คือบ่อยากแห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่จังได โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ เอออย่าไปย้อนขาเด้อน้องน้ำเอ้ย เอาขาขึ้นน้องน้ำ <laughs>
ไม่เสียนแหลมนะลง
ไม้เสี้ยนอะไร <laughs>
ไม่เสียบ
ไม้เสี้ยนอีหยังอ่ะ
เดี๋ยวจะไปลื่นลงตาย
อย่าเอาลงเด้ออย่าเอาลงเด้อเดี๋ยวมันจะทิ่มขาได้ฮะ เวลาลงไปเล่นน้ำนะ
ออกเจ้าเลยออก
เออจับขึ้นมาครับจับขึ้นมา พี่เอาไว้ทางนี้
ตอนย้อน
เออ
ไม่ย้อน
แกงไปไว้ทางนี้พี่เทนสวัสดีครับพี่เทนครับสวัสดีครับผม
ถ้าอยากถอดเกิบถอดทางนี้
หนูน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นมาขึ้นมาอ้วนขึ้นมา
สบายดีปลาลุงสบายดีปลาลุง
อ้วน
ไม่ได้มาแหละ
สวัสดีครับเออโอ้ยจะอ้วนนี่ ดูพี่น้องเอ้ยนี่
อร่อยแท้ไหนหานะ
ส่วน สุเพิ่นส่วนพ่อมินนี่มาเล่น YouTube ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ถ้าสิปะให้สุเพิ่นมา
ใช่หลังคาแล้ว
สามสี่เอ้ยน้อง
ตรงนั้นไม่มีเด็ก มัน
มัน ขี้เมกขี้เมกไปบังตะเวนไว้
ขี้เมกไม่หมายถึงรู้นะข้างหลัง ที่เป็นหลักไก่แท้
คาสิปะสุเพิ่นมาสี่เอ้ยน้องนี่พัด ย่านพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตกน้
อย่าตกน้ำน้ำเลิกเลยได้นี่นะ
เรียบร้อยบ้านทำไมชื่อบังออน
น้ำเลิกแล้ว
จากชื่อบังเอิญ บังเอิญมาเจอกัน
ฮะ
ดำแล้วเราบริเสธเสือสุสีไม่ได้จะว่าจะหอดแล้วไป
บ่บ่บ่ <laughs> เฮ้ยคอยบอกไป <laughs> คอยบอกไป ไปได้ เมื่อวานนี้ เล่นน้ำอยู่สวนบ่มี สนุกบ่
สนุก
สนุกมากเลย ไปที่เธอพี่น้องเอ้ย
ขึ้นพื้นเหรอ
ขึ้นเฮือด้วย บ่พิการ พิการขึ้นเฮือด้วยบ่เมื่อวาน
นี่ตอนกระโดดพี่เทนพี่เทนบุ๋มพี่เทนตอนกระโดดจะทำอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้
ขาถึงดิน
ขาถึงดินเลย
ขึ้นมาไม่ได้เลยอย่ามาโม้ ห้องนะ
น้องน้ำ
ถึง
น้องน้ำ
เบาที่ไม่
น้องน้ำใส่ชูชีพบ้าวเมื่อวาน
ถึงแต่ว่า
ใส่กันหมด
ตอนนั้นมันเข้าหลัง
มีบ้าน บ่อันพี่เทน อย่าชี้กันลูกอย่าชี้กันนะ
ไป
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
ด้วยเขาบอกว่าถึงเขาชี้หน้าด้วยนะ
ไป
อย่า
จะอ้วนพี่น้องเอ้ย
ชี้หน้า
บ่พี่เทนมีชูชีพกี่ตัวอยู่ สวนเบาหมี
มีตอนนั้น1 2 3 4 5 6ตอนนั้นเล่นอยู่6ตัวเนาะ
นะจ้า มีชูชีพ6ตัวนะคะ
ใช่
จ้า
น่าจะมี6ตัว
คน
ตอนนั้นมีคนเล่น6คนไง
จ้า พอดีกันเลย
เข้ามาอยู่นะไม้
อย่าไปใกล้เด้อลูกเด้ออย่าตกน้ำเด้อ น้ำเลิกได้เนี่ย
นี่ได้ ขาวๆเป็นตัวเขา
เมื่อก่อนน้ำกับบ่ทันหลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ดูดแต่น้องใหญ่มาใส่น้ำก็เลยหลาย น้ำก็เลยเลิกแล้วตอนนี้ น้องน้ำสนุกเพราะเมื่อวานไปเล่นน้ำบ้านเบาหมี ฮะ
สนุก
สนุกเลย มีขี่เป็ดด้วยเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
เป็ดไม่ได้ขี่
ฮะบ่ได้ขี่บ่ขี่ยังซะ
ขี่แต่เรือโตขี่
ขี่แต่เรือ
ขาวๆหนังเรือ
เรือหยัง
เกียร์
ใส่ มีมีเกียร์อีกบ่
เฮ้ยระวังตก ลงไป
มีเกียร์แล้วหมุนไปหมุนมาเห็นได้เห็นแต่เห็นเราหมุนไปหมุนมาอยู่
อย่าไป อ้วนนี่พี่น้องเอ้ยว่าบ่อยากฟังก็ได้
ใส่เกียร์อะไรเขาก็
เออนั่งอยู่นั่งอยู่
แล้วเขาก็เอาตีนถีบนั่นนี่บ่แม่นเขานั่นนี่ได้เขาเอาเกียร์เขาถอยหลังเลยเขาก็ถีบมันก็เอี้ยวเอี้ยว
โอ้เวลาเขาสิโง่ได้ซะ
มันสิงูกัน
มีพวงมาลัยอีกบ่
ถอยหนา
บ่มีบ่มีมีแต่ชุดปั่น
มีแต่ที่ปั่นบ่พี่เทนอ๋อไอ้บ่าวนึกว่า
อะไรก็มี
มีพวงมาลัย
ที่เขาดึงน่ะ
มันไม่ใช่พวงมาลัยเข้าใจบ่
อันนั้นเขาเรียกอะไรจ๊ะเรียกเกียร์มันบ่
เกียร์มันนี่
เอาไว้เบรกมั้ง
เขาดึง
มีเบรกด้วย
เอาไว้เบรกไม่ต้องไว้เลี้ยวอ่ะ
จ้า
นี่ก็ถอย ข้าถอยหลังก็ถอยนั่นนี่
อ๋อถอยขึ้นหลังก็ได้
พี่เดชตรงนี้ก็มีลึกเนี่ย
บ่ นอกการคล้ายๆเฮาขี่รถถีบนี่บ่
เทน
จ้า
แต่มันจะช้ากว่า ขอยืมหน่อย
เบิดละอย่าถิ่มลงนี่เด้อถิ่มกระเทิงพอเด้อ กินเบิดละ
ไม่ลึก
อ้าวใกล้พอแล้ว อะไรพี่เทน
ปลาบอกกุ้งตกลงไปจมเลย
อ๋อขี้มด ไหนพี่การเอา ลงตรงไหน
นี่ตรงนี้
ไม่เอาเข้าไปตรง
เอามักบุ้งลงเลย
แล้วก็อันนี้
นี่นะมันไม่แตกมันจมไปเลย
มันจมน้ำเลย
สีมูน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดๆร้อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องมินนี่น้องเทนน้องน้ำน้องการ
อย่าทำขี้เกียจ
ชวนมานั่งเล่น YouTube เพิ่นก็ได้ชวนมานั่งเล่นยูทูบ
กระโดดแล้วแม่
อยากเอา
ถ้ามันบ่
บ่ น้องการ น้องการลอยน้ำเป็นบ่
เป็น
ลอยเป็นเนาะ อ๋อ อ้าว ไม่ได้ใส่ชูชีพนะ ลอยเป็นเนาะ อ้าว มา อย่ารอช้าเลย เดี๋ยวค่อยจะเอาเจ้าลงไปลอยน้ำ
พ่อไม่ให้ลง
พ่อบ่ให้ลง เออ
ลอยน้ำไป
เอ้ย บ่มีเสื้อชูชีพบ่ลงได้ลูกเอ้ย ย่านได้ น้ำมันเลิก
ย่านจม
น้ำเลิก น้ำเลิก
ก็ไปเอาสิ นู่นบ้าน
นี่หา
มี
หาไม้
โอ้ บ่เอามา บ่เอามาลูก เอาไว้ ไว้ พูด ไว้ พูด
จะลอยนี่
โอ้ย บ่เอามา บ่เอามา
มันก็ไปได้เลย
ทำไมได้อย่างนั้นน่ะ
จัก ไม่รู้ท่าอะไร เอาไปไว้ลูก ไปไว้ มันแหลมนะ
เขาเอาหมอลอยแล้วเขา
เอาไปไว้ ไปไว้ ไปไว้
แล้วเขาก็ถอยอย่างเงี้ย
เออ เอาไปไว้ ไปไว้
ถอยเข้า
โอ้ย
ถอยเข้า
ไทยกระเทินพี่น้องเอ้ย
ถอยเข้า ถอยเข้า
เว้าไทยแหน่ เว้าลาวนำ
เว้าไทยแหน่ เว้าลาวนำ
จ้า น้องมิ้นได้เว้าเป็นอยู่บ่
อุ้ย น้ำสีแดง ไม่ไม่อยากจับ มาดูน้ำสีแดงสิ
โอ้ย อย่าไปใกล้ เอาไว้ ไม้นะ เอาไว้ อย่านะ มันสิ บัดเฮากระโดดลงนะ มันสิถึก อันนั้นมันสิเสียบขา เอากัน
เสียบขา
ไปไว้ลูก ไปไว้
เสียบขาไข่หวากแล้วนะ
ฮะ
ไปซักผ้า
ไปซักผ้าบ่ อย่าไปได้ อย่าไปได้ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
เอาพ่อเมือ
ฮะ กำลังม่วน บ่อยากเมือซ้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เด็กๆ ได้ นี่แหละ เพิ่นก็ได้ อย่ามาใกล้เด้อ นี่เด้อ ยันอันนี้ได้นี่ หม่องเล่นน้ำนะ
โอ้ย อยากกระโดดน้ำเด้ น้ำ
อยากกระโดด อยากกระโดดน้ำเด้ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ้าอ้วนเอ้ย
มันฮ้อน
ฮ้อนแฮงบ่ แก้เสื้อ
ใส่เสื้อชูชีพ
บ่ใส่ ให้ลอยเลยแหละ
ได้แหละ
ถ้าอยากเล่นก็ไปเล่นบ้านแบบนี้สิ
มีเสื้อชูชีพด้วยเนาะ
ไอ้ตรงนี้มันเล่นได้ มันลึก
นี่น้ำลึกนะเนี่ย
นี่เขากระโดดอย่างเงี้ย
แถวบ้านเรามีตรงไหน มันไม่มีที่ตื้นเลย ทุกที่อะไม่ตื้นเลย
ไม่ตื้นบ่พี่เทน
ไม่ตื้นเลย
ลึกๆ ทุกที่เลย
ใช่
โอ้
มีแต่ขอบๆ ที่ไม่ลึก
จ้ะ
ไม่ลึก ขนาดพี่ไปขอบๆ ยังลึกเลย หมายถึงขอบๆ อะ ขอบๆ ตรงที่มีหินน่ะ
นี่ เขาเรากระโดดแบบนี้ คนส่ำพี่เทนนะ
เออ คนส่ำพี่เทน
กระโดดอย่างนี้
คนส่ำพี่เทนต้องกระโดดอย่างนี้เนาะ
ที่เห็นข้างในคือลุงพี่น้อย
บ่ได้เฮ็ด
โอ้ย
พอของกินลุงกินน้อยแล้วเป็นเหล็กเบิดติ โค้งอิหยังกันนะ
อันนี้ก็เฮ็ดไม้เฮ้ย ถ้ามินนี่จะไปเล่นน้ำด้วย มินนี่แค่เอาขาลงก็พอ ไม่ต้องลงไป
แม่น บ่ต้องลง มันลึก กลัวจมน้ำ
ใช่ มันมีเรืออยู่นี่
มีเรือเนาะ
ให้มินนี่ปั่นเล่นน่ะ
<laughs> ให้มินนี่ปั่นเล่น
เอาเรือ
แต่ถ้าตกน้ำตกเลยเด้อ
โอ้ย ตกแน่
ยัง
มันบอกว่า ไอ้นี่บอกว่าน้องการอะเล่น
โห ตัวเอง
หยอกกันพี่น้องเอ้ย อย่าหยอกน้องลูก อย่าหยอกน้อง ไอ้การอย่าหยอกน้องลูกเอ้ย เออ อย่าหยอกน้องลูก
แป้งใส่อีกแล้วนะ <laughs>
อีอ้วนเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่เมือบ่ละมื้อนี้นะ
บ่
ฮะ
จังได๋ก็บ่เมือ
จังได๋ก็บ่เมือ เอ้า เป็นหยังจะบ่เมือละบาดนี้ บ่คิดฮอด
อย่าดึง
บ่คิดฮอดแม่บ่หำบ่
บ่
อย่าตก อย่าตก เข้ามาในพี้ เข้ามาในพี้เว้ย เข้ามาในพี้ลูก เข้ามาในพี้ เข้ามาในพี้
คนเนี่ย
เจ้านี่ตก ข่อยบ่ลงซอยได้เนี่ย โอ้ย เข้ามาในพี้ เข้ามาในพี้
ลง เอาเลย ลง
ถ้ามันลงมันไม่จมหรอก
มันว่ายน้ำเก่ง
มันบ่จมมาเนาะเอ้ยเนาะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี